รหัสนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจริงเหรอ โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวิลลี่กอฟกับเราทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง EgqZx สอง อยู่ผม อี คิว นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของเว็บ Nemo Shop กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมนะครับผมก็จะทำการทำไก่ตันเผ่า v สี่ ถูก vs กับไก่ตัน v สี่ แพงนะครับทุกคนเป็นในส่วนของเผ่า v สี่ แพงนั่นแหละนะเออเมื่อกี้พูดตกไปตัวหนึ่งนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับใครที่ไม่เคยใช้เว็บ Nemo Shop เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินก่อนเลยนะครับทุกคนก็อย่างแรกวิธีการเติมเงินก็มาที่นี่เลยครับทุกคนด้านซ้ายบนเลยนะครับจะเขียนว่าเติมเงินอยู่นะครับผมเรากดไปที่เติมเงินเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดอังเปาครับผมทุกคนหลังจากนั้นก็ทำการสร้างอังเปาแล้วก็เอาลิงก์อังเปามาใส่ในเว็บจบเสร็จง่ายๆแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำในส่วนของตัวนี้ทุกคนโอเคให้ทุกคนในทางร้านเข้าไปที่ในส่วนของคำว่าสินค้าไปเลยนะครับโอเคแล้วก็ผมเนี่ยจะเข้ามาในส่วนของนี่เลย บริการขายไก่ตันผลตื่นนะครับทุกคนโอเคผมจะไปตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะทำการซื้อนะครับในส่วนของไก่ตันเผ่า v สี่ ขั้นหนึ่ง vs กับไก่ตันเผ่า v สี่ ขั้นสิบนั่นเองนะครับทุกคนโอเคมา <coughs> เราจะซื้อเป็นยังไงดี อ่าอันนี้จะเป็นไก่ตันเผ่า v สี่ ขั้นหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเผ่าเหมือนกันแล้วกันโอเคผมจะเอาในส่วนของสองตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคนอ่าเป็นในส่วนของสาม สาม สี่ เก้ากับ หนึ่ง สี่ เก้าเป็นเผ่าปลานะครับทุกคนเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้เผ่าปลาเอ้ยหรือว่าเอาเอาเผ่ามนุษย์ดีทุกคน เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปแป๊บนึงว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมเปิดโหวตเนี่ยทุกคนอยากได้เผ่าอะไรกันมากกว่ากันนะครับโอเคผมไปย้อนดูมาเมื่อกี้แล้วนะคือทุกคนเนี่ยอยากได้เผ่าปลามากกว่านะโอเคผมก็จะซื้อเผ่าปลานะครับมาไก่ตันเผ่า v สี่ ปลาแบบว่าขั้นหนึ่งชิวๆไปทุกคนล่ะซื้อราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะถูกมากๆเลยนะทุกคนโอเคมาผมก็ซื้อไปเลยใช่ โอเคครับเรียบร้อยซื้อสำเร็จแล้วครับและนี่ก็คือเป็นในส่วนของรหัสบนนะครับแล้วนี่ก็เป็นส่วนของรหัสล่างนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งถ้าใครอยากได้ก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนรหัสก็อยู่ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวผมขอทำการเข้าไปในส่วนของรหัสไก่ตันเผ่า v สี่ ขั้นหนึ่งราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในรหัสไก่ตันเผ่า v สี่ เผ่าปลาขั้นหนึ่งราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งเข้ามาก็จะได้ในส่วนของอ่า Dragon Breath ตัวนี้นะครับทุกคนก็ mastery หกร้อยนะครับผมน่าจะได้ในส่วนทำหมัดไอ้นั้นได้อยู่นะหมัดไอเขาเรียกว่าอะไร Dragon Talon นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคน ผลโมจิที่ไม่มี mastery นะดาบ saber แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นพวกเผ่าตื่นอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอแคปรูปไปก่อนแล้วกัน โอเคแคปรูปไว้นะจ๊ะ โอเคมาทุกคนมาแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตัวของเงินนะครับก็สิบหกล้านแล้วก็ fragment อีก สองหมื่น นะครับก็ไม่ได้แย่นะทุกคนก็โอเคนะแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนมีในส่วนของ สามดาบด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าคุ้มนะมีสามดาบมีเคียวฮาโลวีนนะครับผมสไปกี้ไทโอ้โห โอ้ รหัสนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจริงเหรอ ทุกคนดูได้ได้ดาบแบบอันนี้คือดาบที่จะแบบ หายากที่สุดในเกมแบบว่า <coughs> ส่วนใหญ่เลยนะมีทูทิปเปิลคาตานะ โซกีต้าก็มี ผ้าคลุมหนวดดำก็ยังมา โอ้ Spiky Trident มีหมดทุกอย่างนะครับทุกคนเอาไปปั้นต่อได้แบบสบายๆ ไอ ดี นี้ผมบอกเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้สามารถเข้าได้ไหมโอ้สามารถเข้าได้ด้วยโอเคเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า หมัดอันนี้เดี๋ยวดูนะว่าแต่ละหมัดเนี่ยมัน อันนี้หรือเปล่าอ่าหมัดก็เหมือนจะซื้อหมดแล้วนะครับทุกคนก็มีในส่วนของอันนี้ฟินแมนคาราเต้ผมว่าน่าจะมีในส่วนของ God Human นะครับทุกคนเดี๋ยวขอดูว่ามันอันนี้มาครบทุกอันหรือเปล่า อ่ะ โอเค อันนี้ก็น่าจะมีในส่วนของ God Human แหละนะครับทุกคนในส่วนของรหัสนี้นะครับมีแล้วแต่มีต้องมีนี่แน่ๆอะไรวะ หมัดเอ่อ Super Human น่ะต้องมีแน่ๆอยู่แล้วนะครับทุกคนในส่วนของรหัสนี้นะครับอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวลองดูสิ อันนี้คือ โป๊ะ นี่ไง Super Human นี่ไงทุกคนนี่มีอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ Dragon อันนั้นโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับรหัสราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนเป็นสายแตกสายดาบนะครับแล้วก็ game pass นี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีแน่นอนนะครับรหัสไก่ตันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรหัสไก่ตันราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทกันเลยครับทุกคน let's go โอเคมาเราทำการมาซื้อกันเลยนี่ครับไก่ตันเผ่าปลาขั้นสิบตึงๆนะทุกคนโอเคซื้อมาเลยนะครับราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทแพงกว่ากันสองร้อยบาทนะกดใช่ไปโอเคครับและนี่ก็คือเป็นในส่วนของรหัสบนนะครับทุกคนตัวนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของรหัสล่างนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าเกมไปให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน let's go โย่ทุกคนตอนนี้ผมมาในรหัสไก่ตันเผ่า v สี่ ขั้นสิบราคาสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับเข้ามาปุ๊บคือ เงินเข้ามาก่อนเลยคือเงินสามสิบหกล้านเยอะกว่า ตัวเมื่อกี้นะครับผมถึงยี่สิบล้านเลยแล้วก็ fragment มี หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ประมาณ เก้าพัน นะครับทุกคน โอเคก็ได้ในส่วนของ God Human มาเลยนะครับอันแรกนะนี่ God Human ตึงๆไปเลยนะจ๊ะแล้วก็เป็นในส่วนของโมจิตื่นนั่นเองนะครับทุกคนที่เห็นได้ชัดเลยคือโมจิตื่นนะครับผมโอ้โหสามร้อยสี่สิบเก้าบาทคือมันคุ้มนะคือแบบถึงทุกคนจะไม่ได้เล่นโมจิตื่นหรืออะไรแบบนี้คือ คือยังไงเรามีมันก็ดีกว่าไม่มีนะเออแล้วก็คาบูชาแล้วก็นี่อย่างที่ผมเห็นเลยคือ มีในส่วนของ Swan Glasses หรือว่ามันเรียกว่าแว่นตาอโดฟามิงโก้นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยหายากที่ ไอ ดี ไก่ตันอะไรแบบนี้จะมีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทม แน่นอนนะครับที่เราเห็นเลยคือมีดาบคู่โอเด้งนะครับทุกคนดาบคู่โอเด้งเคียวฮาโลวีนบิเซนโตบัดดี้ซอสนะครับเลโงคุตัวนี้ทูชิตะ ซันไดนะครับแล้วก็ เอ่อยามะก็มีนะครับทุกคนแต่ ไอ ดี นี้ไม่มีสามดาบเหมือน ไอ ดี ที่แล้ว แต่ว่า ไอ ดี นี้มีในส่วนของเจ้าเปลสกาฟสแวนกาเซสนะครับแล้วก็หมวกวาคิลี่นะแต่ว่าไม่มีผ้าคลุมหนวดดำนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้ก็โหมีมีอยู่หกอันเลยนะตัวนี้ไอ อารุคาด fragment แล้วก็เป็น mirror โอเคก็อันนี้ก็คือในส่วนของกระจก กระจกไอ อะไรวะเขาเรียกว่ากระจกตัวอะไรนะคาตาคุรินะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนในส่ง ไอ ดี นี้นะครับผมโอเค แล้วก็มีผลถาวรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเผื่อมันอาจจะแบบฟุกๆมานะซึ่ง stat ก็เป็น stat โอ้อันนี้ stat ใส่ Blox Fruits นะครับโอเคก็ก็ถือว่าโอเคเลยนะ stat ใส่ Blox Fruits นะครับทุกคนแล้วก็มีผลถาวรไหมไม่มีผลถาวรนะครับ ซึ่งไอเทมในอันนี้ก็ผลก็เฉยๆนะทุกคนในส่ง ไอ ดี นี้นะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากในส่วน ไอ ดี แล้วก็เป็นฮาคิแบบ ไม่ใช่ฮาคิ วี สอง นะ ใช่ไหมไม่ใช่ฮาคิ วี สอง ใช่ไหม อืมน่าจะเป็นฮาคิขั้นแรกหรือเปล่านะครับทุกคนผมไม่แน่ใจผมต้อง ต้องลองกลับไปดูนะครับเออแต่ว่าอันนี้น่าน่าจะไม่ใช่ วี สอง แล้วถ้ามันเห็นแบบนี้เนาะน่าจะเป็นฮาคิขั้นแรกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำการ มาทำการแบบเปิดเผ่า วี สี่ ให้แบบว่าตึงๆเป็นสักขีพยานต่อ ไอ ดี นี้สักหน่อยละกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผม เฮ้ยทุกคนแต่ผมว่านะผมไม่น่าได้จะเปิดเผ่า วี สี่ แบบปกติได้แล้วว่ะจริงๆนะทุกคนเพราะว่า เหมือนมันจะมีตัวนี้มาเว้ยซึ่งผมต้องทำการจัดการมันก่อนตอนนี้ ไปไหนอะ ไปไหนละน้องเมื่อกี้มาเปิดกันหรอ มาเปิดกันใช่ไหม มาเปิดกันใช่ไหมล่ะมาเปิดกันใช่ไหมล่ะได้เปิดกันก็ได้เปิดกันพี่ก็แบบว่าไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคแต่ขอเดินเลยขอทำการเปิดเผ่า วี สี่ ตึงๆก่อนโชว์หน่อยละกันนี่ไงเผ่า วี สี่ ตึงๆไปทุกคนอ่า เหมือนจะเอานะจ๊ะ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ย อ๋อโอเคได้ได้รีบใช่ไหม รีบใช่ไหม รีบใช่ไหมล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน มีสายแจ๊บไปหนึ่ง step ครับทุกคน มาเหมือนเขาจะรีบด้วยนะเนี่ยคนเนี้ย เหมือนเขาจะรีบด้วยนะเนี่ย โอ๊ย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 ไม่เป็นไรครับเผ่า วี สี่ โคตรโกงบอกเลยเอาดิ เอาไหมล่ะ เอาหนีหนีหนีใหญ่หนีใหญ่เอาหนีไปไหนแล้วเฮ้ย หนีใหญ่เอาหนีใหญ่เอาหนีใหญ่เอา โอ้หนีใหญ่เลยอ่ะโอ้ นะครับทุกคนก็ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็คือเขาก็หนีแบบว่า เหมือนหมาไปเลยนะจ๊ะทุกคนโอเคผมขอแคปรูปนี้ไว้นึง print screen ไปก่อนเอออะไรอ่ะหนีเราเหมือนหมาไปเลยนะจ๊ะเอามามาแล้วมาแล้วโอ้โหมาตอนนี้ด้วย ได้ อันนี้เปิดฮาคิยังยังไม่เปิดฮาคิ ได้ ดูดูดูหนีแล้วหนีแล้วหนีใหญ่แล้วหนีใหญ่โอ้ หนีใหญ่เอาดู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  โอ เคผมว่าผมคงไม่ได้เล่นกับเขาแล้วนะเพราะว่าเขาหนีผมนะครับทุกคน โอเคในส่วนของเผ่าปลาขั้นสิบก็ประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดดิ่งนะทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนคิดว่าแบบ มันดีหรือไม่ดียังไงทุกคนก็ ลองคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับผมเออผมก็ไม่รู้ว่ามันทุกคนจะคิดยังไงนะโอเคก็รหัสไหนคุ้มกว่าก็พิจารณากันเอาเองนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผม บ๊ายบายนะจ๊ะ